สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาทำกับข้าวง่ายๆ นะเจ้า จะทำข้าวต้มทรงเครื่องนะเจ้า วัตถุดิบหลักเฮานะเจ้า ก็จะมีนี่เลยเจ้า ข้าวสวยนะเจ้าเนาะ อันนี้เฮาเอาไปหุงมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มันจะสุกเร็วดีเนาะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป๋นกระดูกหมู หมูบด อ๋อ แล้วอันนี้ก็จะเป๋นเห็ดหอม วันนี้ใส่ปลาหมึกไปตวยเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป๋นหมูบดนะเจ้า แต่ว่าเฮาเอาไปหมักหยังไว้เรียบร้อยเนาะ กับหมูเด้งตวยนะเจ้า หมูบดกับหมูเด้งผสมกั๋น แล้วก็หมักเครื่อง อันนี้เดี๋ยวเฮาจะปั้นเป๋นก้อนเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป๋นผักตี้เฮาใส่เนาะเจ้าเนาะ ผักป้อม ต้นหอม แล้วก็ผักขึ้นฉ่าย แล้วตรงนี้ก็จะมีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทย เดี๋ยวเฮาจะเอามาคั่วเครื่องเนาะ เอามาคั่วเครื่องหมู่นี้ ไปดูวิธีก๋านทำเลยนะเจ้า นี่เนาะ ขั้นตอนแรกเนาะ เฮาก็ใส่น้ำมันลงไปนะ เพราะเฮาจะคั่วเครื่องหมู่นี้เนาะ ใส่ไปหน้อยเดียวก็ปอนะเจ้า เพราะว่าหมูของเฮานี่มันติดมันอยู่แล้ว รอน้ำมันหื้อเดือดเลยนะเจ้า หลังน้ำมันเดือด เฮาก็ใส่เครื่องตี้เฮาต๋ำไว้เนาะ กระเทียม พริกไทยอย่างนี้นะเจ้า ต๋ำไว้แล้วก็ใส่ลงไปคั่วเลย หมอกมันเหลืองๆ สักหน้อยเนาะ หลังจากนั้นใส่หมูบดลงไป ใส่หมูบดลงไปเนาะ แล้วก็คนหื้อมันแตกกั๋นก่อนเนาะ หมูบดนี่นะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปคั่วตวยเลย บางตี้เนาะ เปิ้นก็อันต้มกะกระดูกหมูกับน้ำไว้ก่อนเนาะ แล้วก็คั่วเครื่องไปใส่ทีหลัง แต่ว่าอันนี้เฮามีเวลาน้อยเนาะ เฮาต้มไปตวยกั๋นเลยเจ้า คั่วไปตวยกั๋น แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำเติมพร้อมกั๋นไปเลยเนาะ เสร็จแล้วใส่นี่ลงไปเลย ปลาหมึกของเฮากับเห็ดหอม แล้วก็ใส่คะนอก้อนลงไปเนาะ วันนี้ใส่ไปสองก้อน หลังจากตี้เฮาคั่วจิ๊นหยังแล้วเนาะ ต๋อนนี้เฮาเอาเครื่องปรุงลงไปเลย มีซอสฝาเขียว ตะกี้เฮาใส่คะนอไปพ่องแล้วนะ แล้วก็รสดี นี่เฮาใส่เครื่องลงไปแล้วเนาะ ต่อไปเฮาเติมน้ำเลย น้ำเติมลงไปเลย นี่เนาะ เฮาเติมน้ำลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮารอน้ำมันเดือด แล้วเดี๋ยวจะปั้นหมูเป๋นก้อนใส่ลงไปแหมกำเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนเลยเจ้า มา เฮามาดูกั๋นเนาะ น้ำเดือดเลยนะเจ้า นี่ ต๋อนนี้ใส่หมูตี้เฮาหมักลงไปเลยนะเจ้า ใส่เป๋นก้อนเป๋นก้อนอี้เนาะ จะได้หมูก้อนกิ๋นตวย เครื่องนักขนาดวันนี้ ต๋อนนี้เฮาใส่หมูเป๋นก้อนลงไปแล้ว เดี๋ยวเฮารอสักกำเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอาข้าวหุงของเฮาหั้นนะ ใส่ลงไปสัก 5 นาทีก็ปอละ เพราะว่าข้าวของเฮาสุกแล้วเนาะ มาเจ้า มาดูเนาะ ต๋อนนี้หมูของเฮาสุกแล้วนะเจ้า เฮาจะใส่ข้าวลงไป ใส่ข้าวลงไปเลย ข้าวนี่มันก็จะอืดอยู่เนาะ เฮาบ่ต้องใส่นักเต้าใด ต้มละไว้แหมสัก 5 นาทีนะเจ้า ปอละ เพราะว่าอันข้าวเฮาสุกมาแล้ว มาเลย มาเลย ต๋อนนี้ได้ละ ข้าวต้มเฮาสุก ใส่ผักลงไป เพิ่มความหอมลงไปเนาะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ในถ้วยแหมกำนึ่ง ผักป้อมต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเหียหน้อย แล้วใผกิ๋นนักกิ๋นน้อย เดี๋ยวไปใส่ในถ้วยเอาเน่อ เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ข้าวต้มเฮา ปิดแก๊สเลย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยเนาะ หอม อันนี้หอมมาก เป๋นข้าวต้มทรงเครื่อง ใส่หมูก้อนตวยเนาะ มาเจ้า ต๋อนนี้ข้าวต้มเฮาสุกเรียบร้อยเนาะ เพิ่มผักป้อมต้นหอมกับขึ้นฉ่ายลงไป แล้วก็พริกไทย เหมาะๆ ลำๆ เลยเจ้า นี่เจ้า ข้าวต้มทรงเครื่องของเฮาเนาะ มาแล้วเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ วันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า